ย่างสเต็กแบบ Expert มือใหม่ก็เป็นโปรได้ จะทำยังไงถึงจะย่างเนื้อสเต็กได้ออกมา perfect เหมือนเวลาไปกินตามร้าน วันนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกัน ตอบทุกข้อข้องใจ ไขทุกข้อสงสัย เพราะนี่คือรายการอร่อยศาสตร์ Special Presented by Tefal สวัสดีครับ ผมยีสต์นะครับ รายการอร่อยศาสตร์ตอนพิเศษใน episode นี้นะครับ เราก็ยังคงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากแฟนๆกันเหมือนเดิมครับ ขอขอบคุณลูกค้าอย่างกระทะ Tefal Unlimited ผู้สนับสนุนรายการ episode นี้ด้วยครับ เคยไหมครับเวลาซื้อสเต็กมาย่างกินเองที่บ้านเนี่ยไม่ถูกใจไม่อร่อยเหมือนเวลาไปกินตามร้านสักทีหนึ่งวันนี้อร่อยศาสตร์และ Tefal ก็เลยจะมาร่วมกันหาคำตอบในการย่างสเต็กนะครับโดยที่เราจะมีตัวช่วยดีๆอย่างกระทะ Tefal Unlimited เป็นกระทะ non-stick รุ่นที่ดีที่สุดจาก Tefal เลยก็ว่าได้นะครับสามารถทำอาหารได้หลากหลายประเภทนะครับผิวเคลือบของเขาเนี่ยแข็งแรงทนทานไม่ลอกทำอาหารออกมาได้อย่างใจต้องการเลยนะครับแถมไม่ติดกระทะด้วยโดยในวันนี้นะครับไหนๆเป็น episode พิเศษทั้งทีนะครับเราก็ต้องมีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษกันด้วยเอาเปิดตัวแขกรับเชิญ
ทางนี้ค่ะเชฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะฝนชยาค่ะ
แล้วปกติน้องฝนทำอาหารกินเองที่บ้านบ่อยไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะเชฟ แต่ว่าจะเป็นเมนูง่ายๆ อาจจะไม่ได้ professional อะไรขนาดนั้นค่ะ
ดีเลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะได้พิสูจน์เลยว่าการทดลองของเราเนี่ยจะสามารถทำให้คนทั่วๆไปที่ไม่ค่อยได้เข้าครัวเนี่ยสามารถย่างสเต็กได้ออกมา perfect เหมือนเวลาไปกินตามร้านหรือเปล่างั้นเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลย
ได้ค่ะ
ซึ่งวิธีที่เราจะใช้ในการย่างสเต็กในวันนี้มี สอง วิธีนะครับได้แก่ หนึ่ง ย่างแบบ sear บนกระทะแล้วก็พักเนื้อ สอง อบเนื้อที่อุณหภูมิไม่สูงมากก่อนนำมา sear ไม่ต้องพักเนื้อนะครับหรือที่เรียกกันว่า reverse sear วิธีไหนจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดตามผมมาครับ โดยการทดลองในครั้งนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องควบคุมเพื่อให้ได้ผลการทดลองที่มีความเที่ยงตรงที่สุดก็คือ หนึ่ง ขนาดชิ้นเนื้อนะครับตอนนี้เราจะใช้เนื้อริบอายโดยที่เราจะหั่นนะครับให้ได้ทรงความหนาแล้วก็ขนาดชิ้นเนื้อเนี่ยใกล้เคียงกัน สอง เครื่องปรุงเราจะใช้แค่เกลือแล้วก็พริกไทยในการปรุงทั้งสองชิ้นครับโดยที่ใช้ในปริมาณเท่าๆกันด้วย สาม เตาไฟฟ้าเราจะใช้เตาไฟฟ้าในการทดลองทั้งสองแบบนะครับเนื่องจากสามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำไม่ต้องห่วงเลยว่าความร้อนเนี่ยจะไม่ทั่วถึงจากเตาไฟฟ้าเพราะว่าก้นกระทะของ Tefal เนี่ยเขามีเทคโนโลยี Thermal Fusion Plus ช่วยให้กระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึงไม่ว่าจะไฟแรงไฟอ่อนมั่นใจได้เลยนะครับว่าเนื้อจะสุกเท่ากันทั้งชิ้น สี่ อุณหภูมิการ sear ของเรานะครับเราจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสเท่าๆกันโดยสังเกตได้จากจุด Thermo Signal บนกระทะ Tefal Unlimited ใบนี้นะครับซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีแดงล้วนเมื่อกระทะมีอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพร้อมทำอาหารแล้วไม่ต้องเอามือไปอังนะครับว่ากระทะร้อนหรือยัง ห้า การ baste นะครับเราจะใช้เนยจืดแล้วก็ใบไทม์ในการ baste เนื้อทั้งสองชิ้นนะครับเป็นเวลา สามสิบ วินาทีเท่าๆกันอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีที่สองกันก่อนนะครับในการทดลองเพราะว่าวิธีเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงโอเคครับเดี๋ยวเราจะมา เช็ดเนื้อก่อนซับให้แห้งๆทั้งสองด้านเลยครับ
In the lee, blow high.
เสร็จแล้วก็โรยเกลือพริกไทยครับทั่วๆเลย
Windward and a lofty ship to the
ขั้นถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเทอร์โมมิเตอร์นี้นะครับ เสียบลงไปตรงกลางเนื้อเลย ปกติเวลาเราทำพวก medium rare เนี่ย อุณหภูมิมันจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ วันนี้ผมตั้งไว้ที่ สี่สิบห้า พูดง่ายๆก็คือลบไป สิบ องศาก่อน เพราะว่าพอเราอบเสร็จแล้วเนี่ย จังหวะที่เราเอาไป sear เนี่ย อุณหภูมิก็จะขึ้นมาอีก มันจะได้สุกพอดีพอดีกัน ใส่ถาดอบครับ หยิบเนื้อขึ้นมาใส่เลย
ค่ะ
ตรงกลางเลย นั่นแหละ ก็เอาเข้าเตาอบ
Oh, are you a pirate or a man?
ตั้งไว้ สี่สิบห้า องศา เดี๋ยวพอมันถึงอุณหภูมินี้ปุ๊บ มันก็จะร้องเตือนเรา
Sail we? Oh no.
ตอนนี้ตรงเนื้อชิ้นแรกนะครับ ที่เราเอาไปอบเนี่ย ก็ผ่านไปสักประมาณครึ่งทางแล้ว อุณหภูมิมันเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาที่วิธีแรกกันนะครับ เริ่มทำเลยก็เหมือนเดิมครับ ซับเนื้อ แล้วก็ปรุงรสเกลือพริกไทย
ได้ค่ะ
Oh, you all I see.
เปิดเตา
เปิดเตา
วิธีการนะครับก็คือเราจะรอให้ตัว thermo signal หรือตัวแดงๆเนี่ยครับของกระทะ Tefal Unlimited เนี่ยมันเป็นสีแดงซะก่อน มันก็จะหมายความว่าตัวกระทะเนี่ยร้อนจนอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสแล้วพร้อมเลย
อืมก็คือพร้อมใช้งานเลย
ใช่ไม่ต้องเดา
Played his part full well.
ต้องรอนานแค่ไหนคะ
ก็อันนี้เราทำด้านละประมาณหนึ่งนาทีครับเราต้องคอยเช็ค เดี๋ยวมันผ่านไป สามสิบ วิเนี่ยเราจะใส่เนยลงไป แล้วก็กระเทียมกับใบไทม์
อืม
รวมๆแล้วมันก็จะได้ประมาณ สอง นาที
ค่ะ
For the coast of Ireland.
เราเอียงกระทะนิดนึง แล้วก็เอาช้อนเนี่ยตักเนยนะครับราดลงไป
อืม
นี่เขาเรียกว่า basting
แล้วใช้ช้อนตักกระทะแบบนี้มันจะไม่เป็นรอยเหรอคะ
อ๋อไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าตัวกระทะ Tefal Unlimited เนี่ยเขามีสารเคลือบที่แบบว่าแข็งแรงทนทานมากเลยนะ เพราะว่าเขาทนการขัดเป็นแสนครั้งเลยนะ แล้วก็ทำประมาณ สามสิบ วิครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว
Bearing down so wide.
โอเค เสร็จแล้วคีบขึ้นมาพักบนนี้เลย
อู
นั่นแหละ แล้วก็ปิดเตาก่อน
้ ค่ะ
อ่ะ ตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็เอาเนื้อออกมาจากเตาได้เลย
อืม
ก็ในระหว่างที่เรารอพักเนื้อชิ้นแรกนะครับ เราก็จะมาทำชิ้นที่สองเลย มันจะได้เสร็จไล่เลี่ยกัน เหมือนเดิม เปิดเตา
Then replied our captain, oh, then you soon shall see. Come strike your English colours, or else you shall.
อ่า ใส่จานได้เลย
Since you're so stout, you shall.
ไปชิมกัน อ่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองวิธีแล้ว เป็นไงบ้างครับผล
ไม่น่าเชื่อว่าจะง่ายขนาดนี้ค่ะเชฟใครๆก็ทำสเต็กกินที่บ้านได้ง่ายๆเลย
อ่า งั้นแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองหั่นชิมดู จะได้ดูว่าวิธีไหนเนี่ยเด็ดกว่ากัน
อืม
เป็นไงมั่ง
ดีค่ะเชฟ หอมแล้วก็ฉ่ำข้างใน
อืมอันนี้มันก็เหมือนทั่วๆไปนะเหมือนที่วิธีการทำที่เขาทำกันปกติก็คือการ sear ผมว่ามันก็สุกทั่วถึงทั้งชิ้นนะครับแต่ว่าบริเวณขอบๆเนี่ยอาจจะสุกเกินไปหน่อยนึงซึ่งเกิดขึ้นได้ตามปกติ
อืม
เดี๋ยวเราไปลองชิ้นที่สองดีกว่าว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะ อ่ะ หั่นเลย
อ่ะเป็นไงบ้างอันนี้
จะรู้สึกว่าอย่างวิธีที่สองอ่ะจะฉ่ำกว่าวิธีแรกนิดนึงค่ะ
ก็อันนี้เพราะว่าเราใช้การ reverse sear มันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมันสุกทั่วถึงกันมากกว่า
อืม
จริงๆทั้งสองวิธีอ่ะถือว่าโอเคทั้งคู่เลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่านี่คือใช้เตาไฟฟ้าทำเพราะว่าปกติที่บ้านนะคะฝนใช้เตาไฟฟ้าทำแล้วมันจะชอบแบบไข่เจียวไม่เป็นจุดๆอย่างเงี้ยค่ะเชฟ
ก็เนี่ยแหละเทคโนโลยี Thermo Fusion Plus ตรงนี้มันจะช่วยทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายทั่วถึงทั้งกระทะจะเตาแก๊สเตาไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับการทดลองในวันนี้นะครับทำไมวิธี reverse sear เนี่ยถึงทำให้เนื้อของเราสุกทั่วถึงกันทั้งชิ้นนะครับยังมีความชุ่มฉ่ำขนาดนี้อยู่เนี่ยไปฟังสาเหตุแล้วก็เกร็ดน่ารู้จาก Profoodsor กัน
การทำสเต็กแบบ reverse sear นั้นจะเริ่มจากการอบเนื้อที่ความร้อนต่ำแล้วค่อยจบด้วยการ sear ผิวของชิ้นเนื้อกับความร้อนสูง ซึ่งการทำให้อุณหภูมิของเนื้อเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ นอกจากจะทำให้เนื้อสุกเสมอกันทั้งชิ้น ยังช่วยให้การทำงานของเอนไซม์คาเทปซินตามธรรมชาติที่มีอยู่ภายในเนื้อทำงานได้ดียิ่งขึ้นทำให้เนื้อนุ่ม ซึ่งเอนไซม์นี้เป็นตัวเดียวกันกับที่ช่วยทำให้เนื้อนุ่มเวลา dry age ทำให้สเต็ก reverse sear แบบไม่พักเนื้อให้ความนุ่มชุ่มฉ่ำไม่แพ้สเต็กที่ sear แล้วพักเนื้อแบบทั่วไป อีกทั้งยังมีตัวช่วยดีๆอย่างกระทะ Tefal Unlimited ที่มีผิวเคลือบไทเทเนียมทนทานกว่าเดิมถึง หก เท่า อาหารไม่ติดกระทะ ผิวไม่ลอก ด้วยการทดสอบรอบขัดสูงถึง หนึ่งแสน รอบ มีจุด thermo signal ที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงล้วนเมื่ออุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ใช้ได้กับเตาทุกประเภท ด้วยก้นกระทะที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยี Thermo Fusion Plus ช่วยให้กระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึง ไม่เกิดความร้อนสูงในบางจุด ทำให้อาหารสุกได้อย่างทั่วถึง ต่อให้คุณเป็นมือใหม่ในการทำอาหาร ก็สามารถทำอาหารแบบมืออาชีพเองง่ายๆได้ที่บ้าน Very good.
เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าการทดลองในวันนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำสเต็กกินเองได้ที่บ้านนะครับง่ายๆเลยแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยไม่ต่างจากมือโปรเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ อย่างฝนเนี่ยทำสเต็กครั้งแรกก็ยังรู้สึกว่าไม่ยากเลย เมื่อกี้ก็กระทะลื่นมากๆ non-stick จริงๆค่ะ
เห็นไหมครับว่าการทำอาหารนะจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับขนาดน้องฝนเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าครัวนะยังสามารถทำได้แบบง่ายๆเลย นอกเหนือจากเคล็ดลับที่เราได้จากมืออาชีพแล้วนะครับการที่เรามีตัวช่วยดีๆอย่าง Tefal Unlimited เนี่ยก็จะยิ่งทำให้การทำอาหารของเรานั้นง่ายยิ่งขึ้นใครสนใจกระทะ Tefal ใบนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ทาง Tefal Official Shop ใน Shopee นะครับนอกจากนี้เขายังมีโปรพิเศษพร้อมของแถมอีกเพียบยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
ส่วนตอนหน้านะคะจะทดลองเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันได้นะคะ หรือว่า อยากให้น้องฝนกลับมาก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
โอเค วันนี้ผมน้องฝนแล้วก็รายการอร่อยศาสตร์ Special Presented by Tefal ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บาย